โอเคครับ ก็ ต้อนรับเข้าสู่ Programmer Thailand dot com นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ Microsoft Excel สองพันเจ็ด นะครับ เป็นในเรื่องของฐานข้อมูล Excel นะครับ โอเคนะครับ ใน part นี้นะครับ เราก็จะมาสร้างนะครับ ตารางเก็บข้อมูลนะครับ โอเคนะครับ ตารางเก็บข้อมูลเป็นลักษณะนี้นะครับ โดยที่นะครับ เราจะทำระบบ นะครับ บัญชีรับจ่ายอย่างง่ายนะครับ โอเคนะครับ ใน part นี้นะครับ ผมก็จะพามาเตรียม Database ก่อนว่าเราจะเก็บอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีลำดับ วันเดือนปีที่เรา ได้รับ เงินหรือว่าจ่าย จับจ่ายใช้สอยนะครับ แล้วก็มีรายการว่าจ่ายค่าอะไรรับค่าอะไร นะครับ แล้วก็จำนวนเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ รวมเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีตัวจำแนกนะครับ จำแนกว่าเป็นรายรับหรือรายจ่าย นะครับ ตัวจำแนกนะครับ ตัวนี้ก็เราก็จัดรูปแบบเหมือน Microsoft Word เลยนะครับ เลือก ใส่ตัวหนานะครับ โอเค จัดกึ่งกลางนะครับ โอเคนะครับ สาเหตุที่ผม นะครับนำมาลงใน ในส่วนที่เป็น แถวที่ห้านะครับ ก็มีเหตุผลนะครับว่าเราจะทำ master record นะครับ แล้วก็ทำปุ่มในการบันทึกในการ กดปุ่มเพื่อบันทึกข้อมูลนะครับ ตัวนี้นะฮะ โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเห็นภาพกันต่อไปนะครับ ว่ามันเป็นลักษณะยังไงนะครับ ตอนนี้เอาให้เห็น ลักษณะนี้ก่อนนะครับ โอเค ผมก็จะใส่ เส้นขอบทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ใส่ลำดับที่หนึ่งไว้ก่อนเลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือการเตรียมนะครับ ตารางสำหรับเก็บข้อมูล นะครับ บัญชีรับจ่ายอย่างง่ายของเรานะครับ โอเค ตรงนี้ผม ตั้งชื่อชีตว่า my database แล้วกันนะครับ my database นะครับ ส่วนตัวนี้มันมีชีตเยอะเกินไปนะ เดี๋ยวผมจะลบออกก่อน นะครับ โอเค เดี๋ยวเหลือไว้สามชีตนะครับ โอเค ก็จะได้ตารางลักษณะนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองทำตามดูเลยนะครับ โอเคครับ